สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ในเกมที่ประเทศ แล้วเราจะมา ยังไม่ทันไร เพื่อนนายฆ่าฉันเร็วไปไหม เอ้า เออเอาเปลี่ยนอาวุธดีกว่า อาวุธนี้มันดีเกินเหตุ ไม่มีใครสเต็ปดีกว่าฉันแล้ว เออเกือบโดนนายเหยียบหัวน่ะ เออเจอ เอ้าอุ้ยตกใจ นั่นไงไม่น่าเสียงอะไรพุ่งๆมา พุ่งเหลาเลย เออทำไมฉันลอยต่ำกว่านาย มาดิสู้กันไหมมาสู้กันมาสู้กันเอ้าเอา มันสไลด์เยอะจังเลย สไลด์บ้างเลย พุ่งเหลาไปเลย อาวุธที่เหลือของเราเอาไปคราฟอาวุธก็ไม่ได้เรื่องอะไรเลย อ้าว โอ้เลยเว้ย โอ้เยี่ยมมากเพื่อน เออ เฮ้ยเพื่อน นายคิดไหม เออทำไมเราโดนได้ เรามาพุ่งเหลากันเลย โอ้ไง อ่า กดอพยพมาแล้ว ว่าไงสปีดโบ๊ทมาแล้วโอ้ โอ้โหมันเสียงพุ่งเหลาเยอะจังเลย โอ้ เอ้า เออ เอา เอา อุ้ยฉันเสียวนะ อุ้ย อุ้ยสเต็ปดีนะ เออสเต็ปดีนะเพื่อน โอ้โหโดนแย่งหมดเลย โดนแย่งสเต็ป เออทำไมฉันต้องโดนแทนนายด้วย อ้าวว่าไงครับพี่ เอ๊ะ ไม่ต้องว่าไงแล้วพี่ ไม่ฉันจะไม่อยู่อะไรทั้งนั้นเข้าใจนะเว้นแต่คนที่ต้องช่วยเหลือจริงๆ โอ้ยเฮ้ยไม่ช่วยบ้างเลยเหรอเพื่อน อ้าว โอ้ เดี๋ยวรู้เลย อ้าวฉันขอฆ่าด้วย thank you เพื่อน กดเชอร์อยู่นี่พี่ ปัตเตอร์ จนก่อนจะมาถึงตรงนี้ได้นายเข้าใจนะว่าข้าพเจ้าต้องทำอะไรมาบ้างเออ ข้าพเจ้าเข้าใจดี นี่คืออาวุธในตำนานของฉัน อันใหม่ อันเก่าไม่น่าขายไปเลยกีตาร์สุดร็อกของฉัน อ้าวว่าไงเพื่อน เออ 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 เอ้า เฮ้ยไอตัวนี้ตัวนี้ เอ้าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเออถูกลุมเอ้าช่วยด้วยถูกลุม เดี๋ยวนายรู้เลยว่าถูกลุมเป็นไง เอ้าแย่ง มือเร็วนั่นแน่นาย เดี๋ยวรู้เลยนี่อาวุธในตำนานของฉันสเกลบอด เออ ไม่โดนด้วย บุกไปเลย เออเออเออ เป็นตัวเนี้ยดีแล้ว มา มากันเลย โอ้เวเวอร์เสียงอะไรวะ อีกแล้วเหรอทำไมมันยิงยิงวูบวาบวูบวาบอยู่นั่นเอ้า ไม่มีใครรู้สึกอยากเป็นทนายบ้างเลยเหรอ อ้าวว่าไงเพื่อนทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งหนีฉันไป อื้อ อื้อ เมดิกเริ่มน้อยแล้วจากกันก่อน เออ มันช่างน่ากลัวเหลือทน ฆ่ามันเลยเพื่อน เพื่อนช่วยโคตรดีเลยเพื่อน What is this ครับ มีอะไรครับ จะสั่งซื้ออะไร ไม่ใช่ละ โทรหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่งนี้นะ อ้าวตกใจ เฮ้ย ฉันเห็น นี่ไง เป็นไง อุ้ย อ้าวโดนย้าย นี่ อาวุธในตำนาน โย เอา ตะกี้นายกับชนฉันนะเข้าใจนะ เอา โอ้อย่าฆ่าหมอเลย ไม่ทันแล้ว ทำไมมีอะไร ตายครั้งเออหมด เออนั่นไงคิดอยู่แล้ว ตาย